เรื่องคืนหลอน โดยรุ่งโรจน์รัตนา พวกเราเดินทางเข้าสู่พื้นป่า ชายแดนตะวันตกด้วยรถโฟร์วีลห้าคัน บรรทุกของใช้เวชภัณฑ์ และเสบียงอาหารเพื่อนำไปบริจาคให้ชุมชนชาวกะเหรี่ยง ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ขาดแคลนหลายสิ่งหลายอย่าง บางทีของเล็กน้อยสำหรับชาวเมืองอย่างเช่น เกลือ กลับเป็นของหายาก และมีค่ามากสำหรับพวกเขา เพราะนอกจากจะใช้ปรุงอาหารแล้ว ยังเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้ในการถนอมอาหาร เพราะที่นั่นไม่มีตู้เย็น ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีสิ่งที่เรามีกันอย่างเหลือเฟือ การเดินทางเป็นไปอย่างยากลำบาก แม้จะเป็นหน้าแล้ง แต่รถเราต้องไต่ไปตามถนนดินแคบๆ ขึ้นเขาลงห้วยอยู่ตลอดเวลา ใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะถึงที่หมาย ถ้าเป็นหน้าฝน แม้จะใช้รถขับเคลื่อนสี่ล้อ ก็ยากที่จะเข้ามาได้ โดยเฉพาะช่วงที่น้ำป่าไหลบ่า เราเริ่มต้นเดินทางกันตั้งแต่ก่อนฟ้าสาง จนบ่าย เราจึงถึงที่หมาย ที่นั่นมีโรงเรียนของตชด.อยู่แห่งหนึ่ง พวกเราเอาของบริจาคมอบให้คุณครูตชด.ช่วยแจก และแบ่งปันให้กับเด็กๆชาวบ้าน เรากินมื้อเที่ยงล่วงมาเป็นมื้อบ่ายกับคุณครูโรงเรียน จากนั้นก็เดินทางต่อเพื่อไปหาที่พักแรมในป่า ตามจุดที่เพื่อนของเราเคยมาและบอกว่าสวย แต่ระยะเวลาที่คลาดเคลื่อนไปมาก เพราะอุปสรรคเส้นทางทำให้เราไม่สามารถไปถึงจุดที่ต้องการได้ เราจึงแวะที่บริเวณซึ่งมีที่ราบกว้างพอจะกางเต็นท์ และมีลำธารไหลผ่านสะดวกต่อการอาบกิน เรารีบกางเต็นท์ ใกล้ลำธารไม่มีที่ราบ เราจึงต้องพักแรมห่างน้ำ ยอมเดินลงไปใช้น้ำไกลหน่อย พื้นที่แบบนี้ถ้าอยู่ใกล้น้ำเกินไป ก็อาจจะมีอันตรายจากน้ำป่า งูเงี้ยวเขี้ยวขอ และสัตว์อันตรายส่วนใหญ่ก็ชอบอยู่ใกล้น้ำเช่นกัน ค่ำคืนกับมิตรสหายในผืนป่าเปี่ยมด้วยความสุข ล้อมวงกันกินข้าว มีดื่มกันบ้างพอสนุกสนาน ไม่ถึงกับเมามายไร้สติ ดึกดื่นก็แยกย้ายกันเข้าเต็นท์นอน เต็นท์แต่ละหลังห่างกันไม่มากนัก ผมกับเพื่อนชื่อโอม เอาเป้หนุนหัวได้ก็หลับอย่างรวดเร็วด้วยความอ่อนเพลีย กำลังหลับสบายก็ต้องตกใจตื่นเพราะมีคนชนเต็นท์ คงมีใครลุกไปฉี่แล้วไม่ได้ใช้ไฟฉาย ผมนอนเฉยต่อไปจนหลับไปวูบหนึ่งก็ตกใจตื่นอีกเพราะเต็นท์โดนชนอีกแล้ว เงี่ยหูฟังว่าเสียงเดินจะไปทางไหนก็ไม่ได้ยินเสียงฝีเท้า จะเป็นใครก็ช่างเถอะ ผมนอนต่อดีกว่า ยังไม่ทันจะหลับเอาอีกแล้วมีคนเดินเตะเต็นท์อีกแล้ว รอบนี้ผมทนสงสัยไม่ไหว คว้าไฟฉายออกจากเต็นท์ไปส่องดูแต่ไม่มีใครเลย บางทีอาจจะเป็นสัตว์มาตะกายผมเดินส่องไฟดูจนทั่วอาหารที่วางกันไว้ก็อยู่ปกติดี ถ้าสัตว์เข้ามาในที่พักแรมมันมักจะมาเพื่อหาอาหารกินผมก็เก็บความสงสัยเอาไว้คนเดียว ก่อนจะเข้านอนอีกครั้งผมเดินไปฉี่ก็ยังส่องไฟดูตามต้นไม้เผื่อมีพวกชะมดอีเห็นมาหลบอยู่ก็ไม่เห็นอะไรเลย ถ้ามีสัตว์พวกนี้เวลาเราส่องไฟไปเจอแม้ไม่เห็นตัวแต่จะเห็นประกายตามันสะท้อนแสงไฟชัดเจนได้ง่ายมาก กลับเข้าเต็นท์มานอนดูเวลาตอนนี้เกือบตีสาม ผมนอนคิดว่า ถ้าเป็นคนมาชนเต็นท์ก็น่าจะแปลกมาก เพราะตรงที่ผมนอนถ้าจะมีคนเดินผ่านก็มีแค่สองเต็นท์ เต็นท์อื่นๆจะอยู่อีกด้านหนึ่ง ซึ่งเขาไม่ต้องเดินผ่านเต็นท์ผมเลย ไม่ว่าจะเพื่อไปฉี่ไปกินน้ำหรือไปที่รถ ผมขจัดความคิดฟุ้งซ่านออกจากหัวแล้วหลับตานอนบ้างหลับไปได้นานแค่ไหนก็ไม่รู้เสียงดังซู่ๆอยู่ข้างนอกเหมือนพายุฝนจะมา ผมสะดุ้งพรวดรีบเปิดเต็นท์คลานออกไปดู ถ้าฝนกระหน่ำมาแล้วก็เละแน่ แต่เมื่อโผล่ออกมาข้างนอกกลับไม่มีเค้าของพายุเลยมีแค่ลมพัดไม่แรงนัก พี่ทศกับพี่แบงค์ที่อยู่เต็นท์ใกล้กันก็โผล่หน้าออกมาดูถามกันเรื่องเสียงเมื่อครู่นี้ก็ได้ยินแบบเดียวกัน ต่างก็งงกันว่าเสียงดังแบบนั้นแต่ตอนนี้กลับไม่มีวี่แววของลมแรงเลย พี่ทศบอกว่าให้ลองฟังเสียงน้ำในลำธารสิ บางทีฝนตกลงบนเขาทางต้นน้ำไกลๆก็ทำให้มีน้ำป่าไหลบ่าโดยที่เราไม่รู้เลยว่ามีฝนตก แต่เมื่อตั้งใจฟังเสียงน้ำในลำธารก็ยังดังเบาๆแบบปกติ ตรงนี้เป็นแก่งเล็กๆมีเสียงน้ำซัดลงแก่งดังพอได้ยินฟังกันอยู่นานไม่มีเสียงดังกล่าวอีกพวกเราก็ถอยหลังกลับไปที่นอนตัวเอง คราวนี้ตาสว่างนอนไม่หลับใจคิดไปต่างๆนานาตอนนั้นยังไม่คิดเรื่องลี้ลับผีสางอะไรกลัวแต่สัตว์ร้ายกับภัยธรรมชาติเสือไม่น่ากลัวเท่าไรมันไม่ค่อยยุ่งกับคน แต่หมีนี่สิ อาจได้กลิ่นอาหารผ่านเดินเปะปะมาหาของกินเจอคนเข้ามันจะถลกหนังหัวเอา พายุฝนกับน้ำป่าก็น่ากลัว ถ้าฝนตกหนักๆ การเดินทางจะลำบากมาก ถนนคงเละเทะ ได้ลุยกันตาเหลือก พวกออฟโรดชอบลุยก็จริง แต่ทางสัญจรของชาวบ้าน ถ้าเราลุยไว้จนเละ ชาวบ้านเขาจะสัญจรลำบาก น้ำป่ายิ่งน่ากลัวกว่าอะไรทั้งหมด ตามทางที่เราผ่านมาสังเกตเห็นระดับน้ำ ที่เคยเป็นน้ำป่าไหลท่วมสูงโดยสังเกตเศษกิ่งไม้ใบไม้ที่น้ำซัดมา ซึ่งมันติดค้างอยู่ตามคาคบใบไม้ บางแห่งเห็นระดับน้ำในห้วยไหลเอื่อย ตื้นแค่ตาตุ่ม แต่ดูรอยเศษกิ่งไม้ที่น้ำป่าพัดมา ค้างอยู่สูงระดับยอดไม้บนเนินเขาโน่น สู้ เสียงฝนลงมากระทบใบไม้ดังกราวใหญ่ ลมพายุพัดมาดังอู้อู้ เต็นท์กระพือพรึบพรึบ เฮ้ย ฝนตก ผมเขย่าตัวโอมเรียกให้ตื่น เต็นท์ของเราราคาถูกกันน้ำไม่ได้ ถ้าฝนตกหนักๆ เรานอนแช่น้ำแน่ ต้องรีบขนของขึ้นหนีไปในรถ ผมรีบรูดซิปออกมาข้างนอกทันที แต่ผมก็ต้องเจอกับสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ ข้างนอกเงียบสนิท ไม่มีลมพายุ ไม่มีฝน เอาไฟฉายส่องพื้นก็แห้งผาก หันไปมองเต็นท์พี่ทศพี่ทั้งสองก็โผล่หน้าออกมาแบบงงๆเช่นกัน นาวอนอยู่อีกเต็นท์ก็กำลังกวาดไฟฉายไปทั่ว เสียงแกรำพึงว่า อะไรกันวะ เต็นท์อีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ห่างออกไปก็มีทั้งแสงไฟและเสียงคุยกันงึมงำ ผมไม่ได้ละเมอคิดไปเอง พวกเราคุยกันว่ามันคือเสียงอะไร แต่ก็หาคำตอบไม่ได้ โอมงัวเงียบ่นว่าจะปลุกทำไม แล้วมุดกลับไปนอน สักพักคนอื่นๆก็เริ่มมุดกลับเข้าไปนอน ผมกับพี่ทศยังคุยกันอยู่เบาๆ ชั่วประเดี๋ยวเดียวนาวอนที่เดินไปฉี่ร้องโวยวายมาจากในป่า เสียงแกวิ่งย่ำใบไม้แห้งดังมาพร้อมกับเสียงกิ่งไม้ที่แกวิ่งชนหักเพียผะ
เอ้ยผีหลอกโว้ยผีหลอกโว้ยโอ้ยผีหลอก
แกโดดเข้ามากลางวง บอกเจอผีกะเหรี่ยงยืนอยู่ในป่า ผอมโกรก มีแต่หนังหุ้มกระดูก หน้าตาน่ากลัวที่สุด นาวอนแกไม่ค่อยพูดล้อเล่น เราเชื่อว่าแกไม่โกหก หน้าแกซีดปากสั่น ผมจับแขนแกเย็นเจี๊ยบเลย แกเอาเหล้าที่เหลือวางไว้ตั้งแต่ค่ำมากระดกพรวดพรวด เสียงแกโวยวายทำให้ทุกคนมารวมกันหมด คืนนั้นเราเลิกนอน มานั่งสุมไฟผิงกินกาแฟกัน นาวอนบอกว่าเดินไปฉี่เสร็จกำลังจะกลับ รู้สึกแปลก เลยส่องไฟไปในป่า เจอกะเหรี่ยงผอมโกรก ยืนทื่ออยู่ หน้าตาเหมือนมีแต่หนังดำๆหุ้มกะโหลก ตาลึกมองไม่เห็นลูกตา สภาพนั้นไม่ใช่คนแน่ แกวิ่งกลับมาเลย ไฟฉายกระเด็นหายไปตอนไหนไม่รู้ รุ่งขึ้นเราไปเดินหาไฟฉาย นาวรเห็นลักษณะดินตรงจุดหนึ่ง ยุบลงไปเป็นแอ่งตื้นๆ ขนาดพอๆกับตัวคน ไม่ผิดแน่แล้ว นี่ต้องเป็นหลุมศพเก่าที่เนื้อหนังสิ้นสภาพและหน้าดินยุบแน่นลงไปแล้ว เราคงมารบกวนการนอนของเขา เขาก็เลยมากวนไม่ให้เราได้นอนบ้าง พวกเราได้ขอขมาและรีบจากที่นั่นมาในเช้าวันนั้นทันที กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้นายเต่าทอง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ลาแล้วไม่ลาลับ จะกลับมาพบกันใหม่
ฉันมองภาพถ่ายที่เธอให้ไว้
สวัสดีครับ
เป็นภาพเตือนใจ แม้ตัวห่างไกลก็เหมือนยังอยู่ เธอถอดวิญญาณให้มาสิ